สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ น้องนาเปียกฝนกลับบ้านอีกแล้วนะคะ เอามาดูบรรยากาศเดิมๆที่บ้านน้องนานะคะ ตอนนี้ดูดีหญ้าขึ้นรกมากๆเลยนะคะ รอพี่ชายมาตัดให้นะคะ แฟนทิ้งไปแล้ว เขาไม่มาตัดให้แล้วค่ะ ปกติจะวานแฟนนะคะ ตัดให้ดูดีหญ้าท่วมบ้านแล้วอะค่ะ วันนี้บรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกที่บ้านลมแรงด้วยนะคะ บรรยากาศดีไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆบ้านน้องนานะคะ นะคะ ฝนตกก่อนเข้าพรรษานะคะ จะตกเป็นประจำทุกปีเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ น่าจะตกทั่วถึงกันหมดทุกที่นะคะ นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้ายังมัวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วนะคะ ที่น้องนามาถ่ายคลิปนี้เบาเบาลงแล้วนะคะ นะคะ บรรยากาศ ตอนฝนตกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศฝนตก อาจจะมืดหน่อยนะคะ ลมค่อนข้างแรงนะคะ ดูลม ดูลมบนต้นไม้ ค่อนข้างแรงอยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ นี่ลมแรง แต่ดีว่าไม่แรงมากเท่าไหร่ ถ้าแรงมากในบ้านน้องนาก็แย่อีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้หลังคาบ้านก็รั่วนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ คงอยู่นี่ได้ ตราบเท่าที่พ่อยังอยู่นะคะ ถ้าว่าไม่มีพ่อแล้วก็คือว่าต้องไปอาศัยอยู่กับพี่สาวแล้วอะค่ะ ก็คือน้องนาคงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เพราะว่าต้องอยู่คนเดียว ยังไงก็คงต้องไปอาศัยพี่น้องอยู่นะคะ ชีวิตค่อนข้างอาภัพแล้วก็ลำบากนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศที่บ้านไปนะคะ บรรยากาศค่อนข้างสดชื่นนะคะ ค่อนข้างสดชื่น เมื่อกี้ไฟดับนะคะเพื่อนๆ ไฟเพิ่งจะมา นึกว่าจะไม่ได้กินข้าวเย็นแล้ววันเนี้ย บ้านเพื่อนๆตกกันไหมคะ มีที่ไหนตกบ้างคะ บ้านน้องนาอยู่ที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ มองฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนะคะ จะมืดหน่อยเนาะ มองฝั่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูตรงตรงหน้าบ้านเช่นเคยนะคะ ตรงหน้าบ้านนะ นี่บรรยากาศหน้าบ้านเช่นเคยนะคะ เพื่อน โอ่งที่บ้านละโอ่งที่บ้านนะคะโอ่งสีแดงที่เพื่อนๆเห็นนั้นแตกแล้วนะคะโอ่งแตกแล้วน้องนาเก็บน้ำฝนไม่ได้นะคะต้องซื้อน้ำกินแล้วนะคะ ลำบากมากๆเลยนะคะ ดูทางเข้าบ้านก็ลำบากนะคะเพื่อนๆเป็นคะนาเข้าไป เพื่อนบ้านเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าพอดีเขาจะทำนานะคะ ก็เลยพอได้ได้ลุยได้บ้างนะคะ แต่ตอนที่หญ้ารกมันลำบากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูดอกไม้บ้านน้องนานะคะ ดูหญ้านะคะหญ้าขึ้นรกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศฝนตกไปนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่บ้านน้องนานะคะ ฝนไม่ไม่น่าจะหยุดง่ายนะคะ น่าจะตกแบบนี้ทั้งคืนนะคะเพื่อนๆน่าจะตกแบบนี้ทั้งคืนเลยนะคะ น้องนาเก็บเอาบรรยากาศฝนตกที่บ้านน้องนามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมบ้านแล้วนะคะ บ้านน้องนาอยู่ต่ำนะคะ น้ำจะท่วมไวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาเลย ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเลยนะคะ บรรยากาศฝนตกเป็นอะไรที่มันเศร้ามากเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะ วันนี้น้องนากลับบ้านแล้วเพราะว่าฝนตกนะเพื่อนๆนะ ปกติจะยังอยู่บ้านพี่สาวเนาะแต่ยังไม่ได้กลับบ้าน มันเหงามากแล้วมันก็ทรมานมากๆเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องนาขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องนาไปทำกับข้าวให้พ่อก่อนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ